สวัสดีค่ะจบครัวแม่บ้าน Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้เบลมีเมนูเด็ดทำง่ายอร่อยมานำเสนอค่ะ ไข่ลูกเขยกับไข่ลูกสะใภ้ไปลงมือทำกันเลย วัตถุดิบก็มีพริกแห้ง เกลือ น้ำมะขามเปียก น้ำปลา น้ำเปล่า น้ำตาลมะพร้าว หอมเจียว ไข่เป็ด ผักชีเล็กน้อย ไปทำน้ำราดไข่ลูกเขยกันค่ะ เอาหม้อมาตั้งไฟก่อนเลยนะคะ ตั้งให้หม้อร้อนเลยนะ หม้อร้อนแล้วก็ใส่น้ำปลาเลยค่ะ ฟูมาแบบนี้เลยนะ มันจะเป็นเหมือนการคั่วน้ำปลานะคะ ทำให้น้ำปลาของเราเนี่ยหอมมากขึ้นนะ แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่าค่ะ ตอนนี้น้ำปลาของเราเนี่ยหอมไป3บ้าน8บ้านเลยนะคะ แล้วก็น้ำมะขามเปียกค่ะ เดี๋ยวส่วนผสมต่างๆเนี่ยเบลจะลงไว้ให้ในคอมเมนต์นะคะ ปริมาณและสัดส่วนนะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวค่ะ เบลซื้อมาจากเซเว่นนะ ก็ไม่รู้ว่าทำไมสีมันถึงแจ๋นแหลนขนาดนี้นะคะ น้ำตาลมะพร้าวเซเว่น แล้วก็เกลือเล็กน้อยค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้ละลายเลยนะ ส่วนผสมของเราละลายดีแล้วเราก็จะตั้งไว้ให้เดือดสัก 1-2 นาทีค่ะ ให้เขาข้นหนืดเล็กน้อยนะคะ ประมาณนี้เบลก็จะพอแล้วนะคะ เวลาเขาเย็นตัวลงเขาจะมีความข้นหนืดมากขึ้นนะ เดี๋ยวเราไปต้มไข่กันต่อเลยค่ะ เราจะใส่เกลือลงไปด้วยนะคะ ไข่เราจะได้ปอกง่ายๆนะ ใช้เวลาต้มทั้งหมดประมาณ 8 นาทีค่ะ ครบ 8 นาทีแล้วเอาไปน็อกน้ำเย็น ต้มไข่เป็ด 8 นาทีเนี่ย เขาก็จะยังมีความเป็นยางมะตูมค่อนข้างสูงนะคะ ข้างในเนี่ยก็จะมีความเป็นยางมะตูมแบบมากๆเลย ก็ไปตั้งกระทะทอดค่ะ เบลจะทอดไฟแรงนะคะ น้ำมันร้อนจัดเลยนะ ไข่ของเราเนี่ยจะได้มีความเหลืองด้านนอกแบบรวดเร็วนะคะ แต่ไข่ด้านในก็จะยังมีความเป็นยางมะตูมอยู่นะ ถ้าเราทอดด้วยไฟอ่อนน้ำมันไม่ร้อนมากเนี่ย เขาก็จะสุกมากเกินไปนะคะ ข้างในก็จะไม่เป็นยางมะตูมนะ แต่ก็ระวังด้วยนะคะ ทอดไฟแรงแบบนี้เนี่ยมีความกระเด็นเยอะมากๆ นี่ค่ะเขาจะเหลืองแบบรวดเร็วเลยนะ แต่ข้างในก็จะยังเยิ้มยังฉ่ำอยู่ค่ะ ได้ประมาณนี้เราก็ทยอยเก็บขึ้นเลยนะคะ แล้วก็มาทอดไข่ลูกสะใภ้ค่ะ ไข่ลูกสะใภ้ของเราได้ประมาณนี้เบลก็จะเอาขึ้นเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะทอดพริกต่อค่ะ นำพริกแห้งมาทอดนะคะ ทอดพริกเสร็จแล้วเราก็ไปทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ไข่ของเราเหลืองสวยมากๆ น้ำราดไข่ลูกเขยเวลาเขาเย็นตัวแล้วเขาก็จะมีความข้นหนืดประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปผ่าไข่ลูกเขยเราดูค่ะ ว่าข้างในเป็นยังไง ถ้าเราทอดไฟแรงเนี่ยข้างนอกเขาจะเหลืองอย่างรวดเร็วนะคะ แต่ข้างในก็จะยังเป็นยางมะตูมอยู่นะ จะไม่สุกเพิ่มขึ้นค่ะ นี่ไข่ของเราสวยมากๆเลย แล้วก็ราดน้ำไข่ลูกเขยลงไป น้ำไข่ลูกเขยสูตรนี้คืออร่อยมากๆนะคะ กลมกล่อมมากๆเลย แล้วก็ตามด้วยพริกทอดค่ะ หอมเจียว ผักชีเล็กน้อยจริงๆเพื่อความสวยงาม ไปจัดจานไข่ลูกสะใภ้ของเราค่ะ น้ำราดลงไปเลย พริกทอด หอมเจียว หอมเจียวนี้เบลเจียวไว้นานแล้วนะคะ ไม่ค่อยกรอบแล้วแหละ ตามด้วยผักชีโรยหน้าเพื่อความสวยงามเป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่แวะเข้ามาชม ฝากกดไลค์กดติดตามให้เบลด้วยนะ สวัสดีค่ะ